สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง108 Channel นะครับ วันนี้จะนำเสนอสินทรัพย์ที่ใหญ่มากๆครับ ไม่เคยทำมาก่อนเลยนะครับ เป็นห้างสรรพสินค้าเดิมนะครับ เป็นรูปทรงล้านนาเป็นทรงไทยนะครับ บนพื้นที่ 2 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวานะครับ เป็นเรือนไม้สักทั้งหลัง นะครับ เป็นห้างสรรพสินค้า เป็นพิพิธภัณฑ์ หรือจะเป็นร้านอาหาร เป็นรีสอร์ท เป็นสถานที่จัดงานย่อมๆได้นะครับ เป็นศูนย์การค้าก็ได้ครับ เสนอขายที่ราคา 175 ล้านบาทครับท่านผู้ชม 175 ล้านบาทนะครับสำหรับ พิพิธภัณฑ์ห้างสรรพสินค้าไม้สักทั้งหลังนะครับ อยู่บนพื้นที่ 2 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวาครับ ก็เป็นสถานที่จัดงานอีเวนท์ที่อยู่อาศัยก็ได้นะครับ ขอบคุณน้องไบรอันตันนะครับ ผมอึ้งไปเลยนะครับ พอน้องเขาชวนให้ทำ สินทรัพย์ตัวนี้นำเสนอขายเนี่ยนะครับ ก็งงไปตั้งนานก็ใช้เวลาในการทำใจ 2-3 วัน ไม่รู้จะนำเสนอยังไงดีนะครับ เป็นอาคาร เป็นสรรพสินค้าเดิมนะครับ รูปร่าง ทรงล้านนาทรงไทยนะครับ ทรงเรือนไทย บันไดหน้ากว้าง 20 นะครับ ยาว 6 เมตรนะครับ หลังคาเป็นแบบทรงโบราณ เป็นสไตล์ล้านนา ด้านบนเป็นห้องโถง มีกระจกสีเป็นห้องรับแขกนะครับ จัดงานนิทรรศการงานแต่ง จุคนได้ประมาณ 1,200 คนนะครับ ขอบคุณน้องไบรอันตันนะครับ จากไบรอันตัน Channel ซึ่งผู้ติดตาม 220,000 คนแล้วนะครับ ก็เป็นห้องประชุมสัมมนาเสานี่สูงประมาณ 6 เมตรนะครับ แล้วก็ มีเสาทั้งหมด 84 ต้น เป็นไม้สักล้วนๆเลยนะครับท่านผู้ชม มีตู้โชว์ มีของโบราณ มีไฟประดับนะครับ ด้านบนมีโซนห้องรับแขก เป็นไม้แผ่นใหญ่นะครับ ตรงพื้นเนี่ยนะครับ ขนาด 4 ห้อง มีตู้เก่าๆ มีงานสะสม ถ้วยจานนะครับ ตู้โชว์ของสะสมของทางเหนือ ของจีนของมุสลิมก็มีนะครับ มีห้องน้ำรวม 1 ห้อง มีภาพวาดนะครับ แสดงศิลปะวัฒนธรรมแบบล้านนาแบบเชียงใหม่นะครับ ของเก่านะครับ มีรถยนต์เก่าให้ด้วยนะครับท่านผู้ชม มีออสตินนะครับ รถยี่ห้อออสตินเก่าเลย แล้วก็มีของเก่าข้างล่างนะครับ ชั้นล่างมากมายทีเดียว เป็นวินเทจนะครับ ศิลปกรรมแบบล้านนา แล้วก็มีลานจอดรถนี่จอดได้ประมาณ 30 คันทีเดียวนะครับ มีด้านหลังนี่เป็นบ้านพักพนักงานได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่น่าจะเหมาะกับสินทรัพย์ตัวนี้นะครับ สินทรัพย์แห่งนี้ก็คือ อาจจะทำเป็นศูนย์การค้า เป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นเรือนรับรอง เป็นร้านอาหาร เป็นรีสอร์ท เป็นที่จัดงานจัดอีเวนต์อะไรต่างๆได้นะครับ หรือเป็นที่อยู่อาศัยคนที่อลังการหน่อยหนึ่งนะครับ เสนอขายที่ราคา 175 ล้านบาทครับท่านผู้ชมครับ เหมาะกับการทำธุรกิจนะครับ อยู่ติดถนนหมายเลข 11 ซุปเปอร์ไฮเวย์นะครับ ถนน 6 เลนจากเชียงใหม่ไปถึงลำปาง เดินทางเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ก็ง่ายนิดเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าจะเดินทางไปที่สนามบินก็สะดวกสบายนะครับ ออกจากห้างสรรพสินค้าสินทรัพย์ตรงนี้ก็ไปที่แยกดอนจันทร์แล้วก็ไปที่ สนามบินได้เลยนะครับ ออกซ้ายเข้าไป ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะครับ จะมีสินทรัพย์ดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชม ชิ้นนี้อาจจะใหญ่อลังการนิดหนึ่งนะครับ เหมาะกับการที่จะทำธุรกิจ เป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับ 175 ล้านบาทบนพื้นที่ 2 ไร่ 3 งาน 19 ตารางวานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
หากคุณเหงาให้เราเป็นเพื่อน ดังดาวเคียงเดือนเสมือนญาติมิตรเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนชีวิต ลิขสิทธิ์108 CHANNEL หากดูแล้วชอบหากดูแล้วใช่ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม